Come on, come on.
เพื่อนๆคะ บ้านปูนะคะ มีหมูมาใหม่นะคะ เป็นสมาชิกใหม่ของบ้านปูนะคะ เขาชื่อชาลีค่ะเพื่อนๆ
It's okay, boy.
นี่นะคะ โอ๊ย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 เขาชื่อชาลีค่ะเพื่อนๆ เขามายังไงไม่มีใครรู้นะคะ เพื่อนๆบ้านปู เป็นป่านะคะ แล้วก็ติดถนนนะคะ
Piggy, piggy.
ถามหา
Charlie. Charlie.
เอ่อ ใครเป็นเจ้าของก็ไม่มีใครรับนะคะ มันมาเองนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เราไม่ได้ตั้งใจที่จะเลี้ยงหมูนะคะ
Charlie.
เราก็เลยเลี้ยงหมูคู่กับไก่ แล้วก็เป็ดบ้านเราอะนะคะ เพื่อนๆ
Wow.
He's so cute.
Hey, Charlie.
เพื่อนๆคะ บริเวณอ่า พื้นหญ้าบ้านปูนะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่เหลืออะไรดีเลยนะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะหมู หมูมันใช้จมูกขุดนะคะ เพื่อนๆ เต็มไปหมดเลยค่ะ ดูนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เขามาจากไหนก็ไม่มีใครรู้นะคะ เพื่อนๆ เขามาอยู่บ้านปูนะคะ ปูก็เลยให้เคนทำกรงให้เขาอยู่นะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เจ้าเป็นใครมาจากไหนเนี่ย เจ้าหมูน้อย ปีนี้ปูว่าจะไม่ค่อยเลี้ยงสัตว์แล้วนะคะเพื่อนๆ แต่สัตว์มันก็มาเองนะคะ หมูมันมาเอง มันหลุดออกมานะคะเพื่อนๆ มันหลุดมาจากไหนก็ไม่รู้ จะไม่เลี้ยงจะปล่อยมันไปก็สงสารมัน ปูกับเคนก็เลยเลี้ยงมันคู่กับไก่กับเป็ดนะคะ มันก็ไล่ไปไก่ไล่เป็ดปูนะคะ อืมอืมสองสามวันมานี่บ้านปูนะคะ ฝนตก ตลอดนะคะ พื้นที่ปูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็เลยแฉะเลอะเทอะไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ แถมมีหมูมาอยู่อีกตัวหนึ่งนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ มันเอาจมูกนะคะ ไชพื้นดินนะคะ ยิ่งกว่าโมแมนอีกนะคะ เพื่อนๆ ยิ่งกว่าตัวตุ่นอีกนะคะ มันขุดแป๊บเดียวนะคะ หญ้าเถลิกหญ้าขึ้นมาหมดเลยค่ะ ดูสิ ดูความดื้อของเขานะคะ หมูตัวนี้มันเป็นตัวผู้นะคะเพื่อนๆมันดื้อมากค่ะ ดูหน้ามันสิคะ